ช่วงสุดท้ายของคืนวันอาทิตย์จะเป็นช่วง วีกเอ็นด์ ฟาร์ม เรื่องราวการเกษตรที่น่าสนใจทำกินเองก็ได้ทำขายก็รวยนะครับ วันนี้จะไปดูเรื่องของการปลูกพืชที่เขาทานเพื่อเป็นอาหารสุขภาพนะครับ ก็คือต้นอ่อนข้าวสาลี ที่น่าสนใจก็คือสถานที่ปลูกก็อยู่ไม่ไกลนี่เองครับ ที่จรัญสนิทวงศ์กรุงเทพมหานครนี่เอง ติดตามได้จากคุณธงชัยชนสิริพงษ์และทีมงาน วีกเอ็นด์ ฟาร์ม ครับ
สวัสดีครับ พบกับผมบอยธงชัยชนสิริพงศ์ในช่วง Weekend Farm ที่จะพาคนรุ่นใหม่หัวใจเกษตรไปล้วงเลาะเจาะลึกกับอาชีพเกษตรแบบครบวงจร ชนิดที่ทำกินเองก็ได้ทำขายก็ร่ำรวย ในทุกวันนี้ครับกระแสรักสุขภาพนั้นมาแรงเหลือเกิน หลายคนหันไปบริโภคพืชผักกันมากขึ้น อย่างเช่นวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มต้นอ่อนข้าวสาลี เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเพาะเลี้ยงดูแลรักษา และรวมไปถึงการทำการตลาดจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปเลยครับ ต้นอ่อนข้าวสาลีหรือเรียกอีกอย่างว่าวีดกราสเป็นต้นอ่อนหรือต้นกล้าที่เจริญเติบโตมาจากเมล็ดข้าวสาลีครับ โดยในระยะแรกต้นกล้าจะมีสีเขียวเข้มเต็มไปด้วยสารอาหาร แร่ธาตุและโปรตีนที่หลากหลายครับ และตอนนี้ครับผมอยู่ที่ฟาร์มต้นอ่อนข้าวสาลีครับซึ่งตั้งอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์สามสิบห้าเขตตลิ่งชันครับผมและที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี่คือพี่นพดลกิจพิทักษ์หรือพี่เอครับพี่เอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ครับเริ่มต้นอย่างนี้เลยแล้วกันว่าจุดเริ่มต้นที่มาเพาะเจ้าต้นอ่อนข้าวสาลีนี่ทำยังไงมายังไงฮะ
ครับ ก็ช่วงนั้นสักประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วเนาะเอ่อเทรนด์เรื่องอาหารสุขภาพมันก็กำลังมา ความจริงมันมาตั้งนานแล้วอาหารสุขภาพเนี่ยเนาะเราก็ค่อยๆหาธุรกิจที่จะทำขยับขยายขึ้นนะครับ
อืม
ผมก็เลยลองดูว่าเอ๊ะตัวไหนบ้างที่ลูกค้ากินซ้ำๆเรื่อยๆทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ แล้วก็เราสามารถทดลองปลูกเองได้
อ่าฮะ
เริ่มต้นอย่างง่ายๆก่อน
ครับ
ก็ลอง search ในเน็ตนะครับ หาข้อมูลในเน็ตดูมาเจอตัวต้นข้าวสาลีนี่เข้า
อืม
ต้นอ่อนข้าวสาลีก็คือเอาเมล็ดข้าวสาลีนะครับ มาเพาะ
อืม
ให้อยู่ในระยะต้นอ่อนก็คืออยู่ในไม่เกิน เจ็ด วัน
ครับ
ซึ่งในระยะเนี้ยสารอาหารที่เขาสะสมในเมล็ดเนี่ยมันจะถูกเหมือนกับระเบิดแล้วปลดล็อกออกมา
อืม
มันก็จะมาสะสมอยู่ในใบ
อืม
ใช่ไหมครับ แล้วก็พอถึง เจ็ด วันปุ๊บเราก็ตัด แล้วก็คั้นเอาสารอาหารส่วนนี้แหละ ไปกินเลย
ได้รู้จักกับต้นอ่อนข้าวสาลีกันไปแล้วครับหลังจากนี้ต้องไปดูวิธีการเพาะปลูกแล้วครับว่าเขาทำกันยังไงเดี๋ยวให้ต้องให้พี่ช่วยพาผมไปหน่อยฮะ
ได้ครับงั้นรบกวนใส่หมวกนิดนึงครับเวลาเข้าไปโอเคครับ
โอเคครับ กันเส้นผมหล่นหน่อย
เส้นผมจะลงไป เอาละอ่าเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า โอเคไหมฮะ
เชิญครับ เชิญเชิญข้างในเลยครับ
ตามมาเลยฮะ
ตอนนี้เนี่ยกำลัง
สำหรับอุปกรณ์ประกอบด้วยถาดเพาะกล้าพลาสติกขนาดความกว้าง สามสิบ เซนติเมตร ยาว หกสิบ เซนติเมตร และสูง สามจุดห้า เซนติเมตร นอกจากนั้นยังมีกระสอบพลาสติกสาน เมล็ดพันธุ์ข้าวสาลี และวัสดุปลูกจะใช้ขุยมะพร้าวผสมแกลบเล็กน้อยครับ
อันนี้เป็นเมล็ดนะครับที่ผมแช่น้ำเอาไว้แล้วหนึ่งคืนนะคือแช่เมื่อวานตอนเย็น
อืม
เนาะเราจะสังเกตว่ามันจะมีจมูกข้าวขึ้นมานะครับจมูกขาวๆนี่เนาะสังเกตนะอ่าถ้าอยู่ในระยะนี้ก็คือพร้อมที่จะปลูกได้แล้ว
ครับ อ๋อ ปลูกได้ อา
มันต้องคอยเปลี่ยนน้ำหน่อยน้ำเห็นว่าน้ำมันจะใสๆหน่อยเนาะ
อื ม ครับ
ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนน้ำเลยบางทีน้ำมันจะขุ่นๆเหม็นๆเน่า
คือภายในคืนนึงก็ต้องเปลี่ยนน้ำหลายครั้งเหรอ
ๆเพราะใช่ครับใช่ครับอาจจะสองสามครั้งได้นะครับอ่ะ
อ๋อ ที่พอเราเห็นเราอยากรู้ว่ามันมีพันธุ์อื่นบ้างไหมครับ หรือมันมีหลากสายพันธุ์ไหมครับพวกนี้
มีครับแต่ว่าแนะนำว่าให้ใช้ถ้าเราจะปลูกในบ้านเราเนาะใช้พันธุ์ที่ผสมกับข้าวพื้นเมืองของเราจะดีกว่า
อืม อืม อ๋อ
อย่างนี้จะเป็นพันธุ์ฝังหกสิบ
ครับ
ซึ่งปลูกอยู่แถวประมาณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายประมาณนี้จะมีข้าวพันธุ์นี้อยู่
อืม ก็คือจะเหมาะกับสภาพอากาศ
ซึ่งมันจะเหมาะกับ ใช่ใช่
อืม
บางทีจะมีเมล็ดจากที่นำเข้าจากอเมริกาจากแคนาดาออสเตรเลียมาบ้างเงี้ยบางทีมาปลูกแล้วปลูกยาก
ครับ อืม
แล้วผลผลิตก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ใช่ครับ
ใช่ไหม โอ้น่าเสียดาย
อ่ะไม่มีอะไรมากขั้นตอนก็เริ่มโรยเลยครับอย่าให้เม็ดมันซ้อนทับกันเป็นกระจุกอย่างเงี้ยครับเสี่ยงให้เกิดเชื้อราขึ้นได้อ่าโอเคประมาณนี้อ่ะลองไหม
ได้เลย
สวยๆ
นี่ดูโรยสวยจังเลย
<laughs> เอาแน่นอนเนาะ
เมล็ดพันธุ์ หนึ่ง กิโลกรัมจะปลูกลงถาดเพาะได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ถาด และเมื่ออายุครบ เจ็ด วัน ความยาวประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เซนติเมตร พร้อมตัดจำหน่ายก็จะได้ต้นอ่อนข้าวสาลีประมาณ สอง กิโลกรัม โดยหากคิดต้นทุนครับเฉลี่ย หนึ่ง ถาดจะใช้เงินลงทุนประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ บาท ขึ้นอยู่กับราคาเมล็ดพันธุ์และระยะเวลาในการดูแลครับ
นะโอเค
ชืบ
จากนี้แล้วเนี่ยเราก็รดน้ำ
อืม
รดให้พอดีพอดีสังเกตยังไงรดพอดีก็คือเอานิ้วจิ้มลงไปตรงขุยมะพร้าวเนี่ยครับถ้าแค่รู้สึกเย็นๆชื้นๆอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้ว
โอเคแล้วอ่า
แต่ถ้ากดลงไปปุ๊บแล้วน้ำมันเยิ้มท่วมเอ่อขึ้นมาอันนั้นเยอะเกินไปไม่ดีอันนั้นจะเสี่ยงเน่า
อืม ครับผม
นะครับรดน้ำให้ชุ่มอย่างที่ผมบอกตะกี้แล้วก็เอากระสอบนี้ครับคลุมปิดเอาไว้รักษาความชื้นมันเนาะ
ต้องใช้กระสอบด้วย อืม
อ่า แล้วก็รดน้ำบนกระสอบให้ชุ่มเหมือนกันแล้วก็ทุกวันเปิดออกมารดน้ำ
อืม อืม
อย่างระยะที่เห็นก็คือสองวันก็จนรากเขาปักลงไปในขุยมะพร้าวก็เอากระสอบออกได้
แล้วนอกจากรดน้ำต้องมีรดไปใส่ปุ๋ยอะไรพวกนี้ไหมครับ
ไม่มีไม่มีที่นี่ไม่มีใช้ปุ๋ยใช้ยาอย่างเดียวครับ
น้ำอย่างเดียวเลยเหรอครับ อืมแล้วงี้ไม่เจอพวกแบบศัตรูพืชหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
น้ำอย่างเดียวก็พอละ ศัตรูพืชมันจะเป็นฤดูเนาะมันจะเป็นฤดูกาลของมันก็ใช้วิธีกำจัดง่ายๆอย่างบ้านๆก็คือเออมันจะเกาะอยู่ตามถาด
อืม อา
เราก็แค่เคาะมันลงในน้ำแค่นั้นเองบาปหน่อยแต่ไม่เป็นไร
อ๋อ
เอานิดหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่มักจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ปลูกต้นข้าวสาลีก็คือเรื่องเชื้อรา
เออ เชื้อรา
ใช่ครับ
อืม
สมมุติว่าตรงจุดนี้มันจะเป็นวงๆและสีมันจะค้ำๆนั่นคือเชื้อราเราต้องสังเกตเห็นแล้วเราก็ดึงออกไปเลย
นั่นคือเชื้อรามาแล้ว อ๋อ อ๋อ
อย่าเก็บเอาไว้ถ้าเก็บเอาไว้เนี่ย
จะลามไหมอืม
เดี๋ยวมันจะลามไปทั่วหมดเลย
สำหรับขั้นตอนการเก็บเกี่ยวที่นี่จะใช้กรรไกรตัดบริเวณชิดกับโคนต้น ล้างน้ำให้สะอาดและบรรจุลงในถุงซิปล็อก เพียงเท่านี้ก็จะได้ต้นอ่อนข้าวสาลีส่งให้กับลูกค้า พร้อมนำไปคั้นดื่มแล้วล่ะครับ ราคาขายยังไงครับ สมมุติถุงหนึ่ง
อย่างนี้ ขีดหนึ่งห้าสิบบาทที่ผมขายอยู่นะครับผม
ขีดหนึ่งห้าสิบบาท ครับ
ก็มีบริการส่งถึงบ้าน
อืม
ลูกค้าสนใจก็มีมอเตอร์ไซค์วิ่งส่ง
แล้วตลาดที่พี่ทำส่วนใหญ่จะเป็นคนประเภทไหนหรือว่าอายุเท่าไหร่หรือว่ามีลักษณะประมาณไหนฮะ
อ่ะฮะ กลุ่มแรกเลยจะเป็นกลุ่มคนรักสุขภาพ
อืม
ส่วนอายุเนี่ยก็อาจจะโตหน่อยเนาะเริ่มทำงานอะไรประมาณนั้นแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเลยที่เยอะๆแล้วก็ทานกันเป็นประจำเป็นหลักเลยก็คือก็กลุ่มผู้ป่วย
ครับ อืม
ที่เป็นโรคมะเร็ง
ครับ
ก็จะทานตัวนี้เพื่อในช่วยช่วยในการฟื้นฟูร่างกาย
อื
ไปด้วยนะครับ
ม
ประมาณนั้น
ก็คือมีประโยชน์หลายอย่าง กระแสตอบรับดีไหมครับ
ใช่ครับ ผมว่าโอเคนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามีลูกค้าทานกันประจำเรื่อยๆบางคนทานมาตั้งแต่ผมเริ่มปลูก
อืม อืม
ปัจจุบันก็ยังทานกันอยู่
ก็คือตั้งแต่ สี่ห้า ปีที่แล้วจนถึงทุกวันนี้เลย
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ก็ทานกันมาเรื่อยๆ
อ๋อ ปัจจุบันปริมาณต้นอ่อนข้าวสาลีที่ส่งจำหน่ายให้กับลูกค้าในแต่ละสัปดาห์อยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัม หรือเดือนละประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย กิโลกรัม โดยราคาจำหน่ายก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าร้อย บาทครับ ในอนาคตจะมีการต่อยอดธุรกิจไปเป็นอะไรอย่างอื่นไหมครับ นอกจากส่งขายที่เป็นขีดหรือว่าคั้น
ผมคิดว่าหัวใจหลักเลยผมผมต้องดูแลเรื่องคุณภาพของสินค้าให้ดีก่อน
อืม
ก่อนที่จะไปต่อยอดไปแปรรูปไปอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
ยังไงเพราะว่าอย่างในฤดูกาลแต่ละฤดูกาลปัญหาของต้นอ่อนข้าวสาลีก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆเรียนรู้ตรงนี้ให้มันให้มันแน่นก่อนเนาะแล้วค่อยค่อยค่อยเติบโตไปอีกทางนึงแต่ว่า
อืม ก็คือเน้นคุณภาพก่อน
ใช่ครับแต่ว่าตลาดตอนนี้ที่เราใช้อยู่ก็เป็น Facebook
อืม
กับเว็บไซต์เป็นส่วนใหญ่
ครับ
ครับแล้วก็ลูกค้าก็จะโทรเข้ามาเรื่อยๆสอบถามข้อมูลกันเรื่อยๆ
อืม เดี๋ยวจะให้พี่เอแนะนำแล้วก็ฝากถึงเกษตรกรหรือว่าคนทั่วไปครับที่อยากจะปลูกต้นอ่อนข้าวสาลี
อ่า ถ้าคนที่จะเริ่มปลูกใหม่ๆนะครับอยากให้ลองเจาะกลุ่มในละแวกใกล้ๆบ้าน
อืม
ในชุมชนของเราก่อนว่ามีร้านอาหารสุขภาพไหมหรือ
อ๋อ
คนที่รู้จักหรือใครก็ได้ที่รักสุขภาพอยากลองทานดูก่อนไหมเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องปลูกเยอะ
อืม อืม ครับ
ค่อยๆปลูกทีละนิดทีละนิดพอปลูกไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มเริ่มเรียนรู้กับตัวต้นอ่อนนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็จะเก่งขึ้นครับผม
อืม โอเคไงวันนี้ขอขอบคุณพี่เอมากเลยครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ได้ได้ ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมครับ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับ Weekend Farm ครับ ส่วนคราวหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวการเกษตรอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ เพราะเรื่องเกษตรไม่ยากอย่างที่คิด We can Do it ใครๆก็ทำได้ สวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ
วิธีการทานต้นอ่อนข้าวสาลีก็คือต้องไปปั่นหรือว่าไปคั้นเป็นน้ำนะครับไม่สามารถเอาไปผัดไปทำอย่างอื่นได้นะครับ แล้วยังอยู่กันที่เรื่องของสุขภาพนะครับเวลาเจ็บป่วยขึ้นมาแน่นอนว่าต้องไปโรงพยาบาลนะครับและถ้าพูดถึงโรงพยาบาลที่ออกนอกระบบแล้วมีระบบบริหารจัดการที่ดีได้รับการยอมรับทุกคนก็จะคิดถึงโรงพยาบาลบ้านแพ้วที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับต้นแบบของโรงพยาบาลบ้านแพ้วสามารถไปใช้กับที่อื่นได้หรือไม่และการบริหารจัดการแบบนี้มีข้อดีอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
โรงพยาบาลบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร เป็นที่รู้จักในฐานะโรงพยาบาลแห่งแรกของไทย ที่ออกนอกระบบราชการไปสู่การบริหารงานด้วยตัวเอง ตามรูปแบบองค์การมหาชน ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐ ซึ่งโรงพยาบาลบ้านแพ้วประสบความสำเร็จ และถูกหยิบยกเป็นกรณีศึกษารูปแบบบ้านแพ้วโมเดลจนถึงทุกวันนี้
ประโยชน์หนึ่งที่เราการออกนอกระบบนั้นก็คือเราได้บุคลากรที่มีคุณภาพมากครับบุคลากรของโรงพยาบาลบ้านแพ้วนั้น ทุกวันนี้นะครับเป็นบุคคลที่เขา เรียกว่าเขาเรียนรู้ว่าเราเป็นองค์การมหาชนนะเรียนรู้ว่าเราต้องดีกว่าระบบเดิมให้ได้เรียนรู้ว่าการทำงานแบบระบบเดิมนั้นไม่ใช่องค์การมหาชนแบบบ้านแพ้วที่ต้องทำ แล้วทุกเรียนรู้ว่าทุกคนต้องพยายามประหยัดต้นทุนประหยัดความเป็นไปได้และก็ทุ่มเทในสิ่งที่เราทำให้ได้นะครับ
นายแพทย์พรเทพพงษ์ทวิกร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบ้านแพ้วเปิดเผยว่า แม้โรงพยาบาลจะออกนอกระบบแล้ว แต่โจทย์สำคัญคือยังต้องตอบสนองนโยบายให้การรักษา และต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่พึ่งพิงเงินอุดหนุนจากรัฐเพียงอย่างเดียว โดยโจทย์นี้ทำให้โรงพยาบาลบ้านแพ้วต้องสร้างระบบบริหารจัดการใหม่ที่แตกต่างจากเดิม
เราต้องสร้างระบบบริหารจัดการที่ใหม่ฮะบริหารจัดการที่ต้องแตกต่างกับระบบเดิมๆนะครับ อันที่สองคือเราต้องพยายาม รู้เรื่องของต้นทุน นะครับเรื่อง financial เช่นรู้เรื่องต้นทุนนะครับจะบริหารต้นทุนอย่างไรนะครับบริหารรายจ่ายอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้เกิดภาวะการที่ว่าขาดทุน อันที่สามก็คือเราจะบริหารบุคลากรอย่างไรนะครับมีการใช้บุคลากรอย่างไรให้คุ้มค่ามากที่สุดอันก็เป็นโจทย์ที่สำคัญนะครับนั้นที่วันนี้ที่โรงพยาบาลพยายามทำก็คือพยายามจะสร้างอย่างนี้ขึ้นมานะครับอย่างผ่าตัดต้อกระจกนี่เราบอกว่าคนไข้นั้นต้องรอคอยไม่เกินเดือนนึง นะครับก็หมายความว่าคุณจะมาผ่าตอนเย็นก็ได้ผ่าเสาร์อาทิตย์ก็ได้สุดท้ายให้คนไข้นั้นต้องไม่รอคอยเกินเดือนนึง
จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทำให้โรงพยาบาลบ้านแพ้วสร้างการบริการด้านการแพทย์ที่ตอบสนองประชาชนอย่างหน่วยการรักษาตาและผ่าตัดต้อกระจก ซึ่งเป็นบริการที่ทำให้โรงพยาบาลบ้านแพ้วเป็นที่รู้จัก
ถ้าผมจะบริการผู้ป่วยนี้เราตั้งใจอย่างมากครับก็คือเราจะตั้งใจคือให้บริการนั้นเป็นสามอย่างครับคือหนึ่งถูก การสองคือเร็วแล้วก็สามคือดีให้ได้นะครับคำว่าถูกก็คือว่าเราต้องให้บริการที่ถูกกว่า โรงพยาบาลเอกชนทั่วไปหรือโรงพยาบาลรัฐทั่วไปให้ผู้ป่วยเข้ามาถึงบริการให้เราได้นะครับและสองคือไม่ต้องรอคอยที่นานนะครับไม่ต้องรอคอยนานคือแทนที่โรงพยาบาลรัฐทั่วไปอาจจะรอคอยจะผ่าตัดต้อกระจกอาจจะหกเดือนปีหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเราตั้งเป้าว่าต้องไม่เกินเดือนให้ได้นะครับเรียกว่าเร็วนะครับไอ้สามคือต้องให้ได้ดีด้วยก็คือให้การผ่าตัดนั้นดีไม่ใช่ถูกแล้วเราเลือกของกระจอกหรือของแย่นะครับอย่างกรณีของผ่าตัดต้อกระจกเราเนี่ยครับเราเลือกใช้เลนส์ของอเมริกาบอชลอมนะครับเลือกเลนส์คุณภาพนะครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลยังเปิดเผยว่าแนวทางการบริหารจัดการที่ชัดเจนของโรงพยาบาลบ้านแพ้วส่งผลให้โรงพยาบาลสามารถดูแลด้านการเงินได้สะดวกมากขึ้นลดต้นทุนและต่อรองการจัดซื้ออุปกรณ์ขณะเดียวกันยังบริหารจัดการบุคลากรได้ดี นายแพทย์พรเทพยอมรับว่าการบริหารจัดการโรงพยาบาลด้วยแนวคิดเหล่านี้เป็นภารกิจที่ไม่ง่ายและต้องใช้เวลาแต่ความเป็นไปได้ในการนำไปปฏิบัติกับโรงพยาบาลอื่นๆยังมีความเป็นไปได้สูงและอาจก้าวไปได้ไกลกว่าโรงพยาบาลบ้านแพ้วด้วยซ้ำถ้าบุคลากรในโรงพยาบาลเข้าใจแนวคิดเหล่านี้
การเริ่มต้นใดๆนั้นไม่ง่ายนะครับวันแรกก็คือเนื่องจากบุคลากรที่เดิมในภาครัฐเดิมนะครับหรืออยู่โรงพยาบาลเดิมนั่นนะครับเขาจะมีภาพเก่าๆหรือการปฏิบัติเก่าๆนะครับ โดยเขาบอกว่าต้องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้อะไรฮะด้วยระบบภาครัฐเดิมนั้นกว่าจะเปลี่ยนเขาได้เนี่ยไม่ง่ายนักนะครับซึ่งอาจต้องใช้เวลาบ้านแพ้วเองก็ใช้เวลานะครับจริงๆผมเชื่อว่าในสิบปีแรกของบ้านแพ้วนั้นก็ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรเหมือนกันกว่าจะทำให้เจ้าหน้าที่เราตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ นั้นถ้าโรงพยาบาลไหนที่ออกนี่ก็ยังให้กำลังใจนะครับก็เชื่อว่าต่อไปถ้าเขาสามารถหลุดมาได้เนี่ยเขาก็จะสร้างสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นได้
และเราจะปิดท้ายรายการวันนี้ด้วยช่วง next week in focus ประเด็นที่น่าจับตามองในสัปดาห์หน้าครับ เรื่องแรกนะครับก็วันศุกร์ที่ผ่านมาคือหนึ่งกรกฎาคมได้มีการเปิดศูนย์รักษาความสงบประชามติโดยรัฐบาลกำหนดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเป็นผู้อำนวยการศูนย์ทั่วประเทศมีภารกิจทำแผนเผชิญเหตุติดตามสถานการณ์รวมไปถึงเสาะหาข่าวที่บิดเบือนเนื้อหารัฐธรรมนูญและการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติประชามติด้วยเพราะฉะนั้นประเด็นนี้น่าสนใจนะครับว่าตั้งผู้ว่ากับนายอำเภอและก็ศูนย์ทั่วประเทศจับตามองจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้บ้าง ส่วนคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.จะเปิดให้มีการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินอกเขตจังหวัดสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าไปรษณีย์ก่อนหน้านี้ตอนนี้ทำได้เฉพาะไปที่สำนักงานเขตที่อำเภอหรือว่าที่ท้องถิ่นของท่าน แต่ว่าสามารถยื่นคำขอเป็นกลุ่มมอบหมายให้คนอื่นไปยื่นสิทธิ์แทนได้แต่ต้องภายในวันที่เจ็ดกรกฎาคมแล้ววันเลือกตั้งเจ็ดกรกฎาคมท่านไม่ต้องกลับไปที่บ้านนะครับแต่ว่าท่านสามารถไปเลือกในจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ณตอนนี้ได้ ส่วนกรณีเจ็ดนักศึกษาและนักเคลื่อนไหวของขบวนการประชาธิปไตยใหม่ที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องประชามติและถูกคุมตัวตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนโดยไม่ขอประกันตัวในเวลานั้น ห้า กรกฎาคมนี้พนักงานสอบสวนจะนำไปที่ศาลทหารเพื่อขออำนาจฝากขังในผลัดที่สองทีมทนายความเตรียมโต้แย้งว่าไม่ได้อยู่ในเขตอำนาจของศาลทหารเนื่องจากมองว่า คำสั่งคสช.ห้ามชุมนุมทางการเมืองถูกยกเลิกไปแล้วตั้งแต่มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติชุมนุมในที่สาธารณะ ส่วนความเคลื่อนไหวของนักการเมืองยังต้องจับตาบทบาทของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์แกนนำพรรคเพื่อไทย เดิมมีการนัดหมายกับคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พูดคุยปัญหาทางออกบ้านเมืองแต่ว่าเวลาต่อมาคุณนิพิฏฐ์บอกว่าขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับแต่คุณหญิงสุดารัตน์ยืนยันจะเดินหน้าพูดคุยต่อไปแต่ย้ำว่าเป็นในนามส่วนตัวไม่ใช่ในนามพรรค อีกด้านหนึ่งข้อเสนอของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บอกว่าถ้าถึงเวลาจะจัดให้พูดคุยเรื่องปรองดองด้วยตนเองแล้วให้สื่อมาทำข่าวด้วยต้องติดตามปฏิกิริยาตอบกลับเพราะว่าเบื้องต้นมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ แล้วเรื่องเศรษฐกิจวันพรุ่งนี้สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยจะแถลงข่าวถึงผลการจัดอันดับรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์หรือว่าทิปรีพอร์ตที่สหรัฐอเมริกาขยับอันดับไทยจากต่ำสุดขึ้นมาอยู่ในกลุ่มประเทศที่พยายามจะแก้ไขปัญหาแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ซึ่งการขยับอันดับครั้งนี้ผู้เกี่ยวข้องคาดหวังว่าจะทำให้การส่งออกอาหารทะเลของไทยไปสหรัฐอเมริกามีโอกาสจะเพิ่มมากขึ้นครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของมติชน วีกเอ็นด์ประจำสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งคืนวันเสาร์และคืนวันอาทิตย์สามทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง Voice ที วี ช่อง ยี่สิบเอ็ด คืนนี้ผมอดินันท์เหมือนยังและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนราตรีสวัสดิ์ครับ